แ็งความสุขและเสียงหัวเราะของเด็กที่คุณเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กทุกคนเพราะยังมีเด็กอีกมากมายที่ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายจากคนในครอบครัวคนใกล้ชิดหรือผู้คนอื่นๆทั้งในบ้านโรงเรียนหรือชุมชนเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงทางจิตใจเด็กที่ถูกละเมอทางเพศเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือปล่อยปละละเลย เด็กที่ถูกสแสวงประโยชน์เช่นการบังคับให้เด็กไปขอทานหรือการใช้แรงงานเด็กรู้แล้วอย่าเฉยเมื่อคุณพบเห็นเหตุการณ์เหล่านี้สามารถแจ้งเหตุผ่านสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมโทร1น0หรือเครือข่ายคุ้มครองเด็กในพื้นที่และช่องทางใหม่ m โมบายแ p ป l i c a t i o n คุ้มครองเด็ก แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กรองรับโทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์ w w w c p i s d c y g o t h โดยเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play ททำการค้นหาแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กแล้วกดติดตั้งหลังจากนั้นกดลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนพร้อมกับระบุอีเมลเพื่อใช้ยืนยันตัวตน กำหนดชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านจากนั้นกดลงทะเบียนหลังจากลงทะเบียนแล้วคุณจะได้รับอีเมลเพื่อยืนยันการลงทะเบียนเพียงกดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนเท่านี้คุณก็เป็นคือข่ายคุ้มครองเด็กได้แล้วคุณสามารถแจ้งเหตุได้โดยการเข้าแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กและกดปุ่มเข้าสู่ระบบ กรอกชื่อผู้ใช้งานและ,ละหรหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบเมื่อเข้าสู่ระบบจะพบหน้าเงื่อนไขและข้อตกลงการใช้งานรวมถึงเมนูการแจ้งเหตุติดตามผลและข้อมูลส่วนตัวที่สามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมได้เมื่อรับทราบเงื่อนไขและข้อตกลงแล้วสามารถแจ้งเหตุได้เลยผู้ประสบปัญหาจะแจ้งเหตุด้วยตนเองหรือประชาชนจะแจ้งแทนก็ได้โดยเลือกความเกี่ยวข้องกับผู้ประสบปัญหาด้วย ระบุสภาพปัญหาสถานที่เกิดเหตุเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ทันการเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มส่งข้อมูลการแจ้งเหตุจะเป็นความลับการแจ้งด้วยเจตนาที่สุดจริตจะไม่มีความผิดใดๆเมื่อแจ้งเหตุแล้วคุณจะได้หมายเลขรับแจ้งคุณสามารถติดตามการช่วยเหลือได้ผ่านแอปพลิเคชันเจ้าหน้าที่จะบันทึกแจ้งเหตุเข้าสู่ระบบ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลร่วมกับเครือข่ายคุ้มครองเด็กในพื้นที่เจ้าหน้าที่จะดําเนินการให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเยาวชนทุกคนต้องได้รับการคุ้มครองและดูแลโดยไม่แบ่งแยกเพศสัญชาติเชื้อชาติและความคิดความเชื่อมาร่วมเป็นเครือข่ายในการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนเพื่อให้เด็กเยาวชนอยู่ดีมีสุขปลอดภัยในครอบครัวชุมชนและสังคมแวดล้อมที่คุ้มครองและดูแล แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กสิ่งดีๆที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนมอบให้สังคม